สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำน้ำเต้าหู้กันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นถั่วเหลืองนะคะ เป็นถั่วเหลืองเต็มเม็ด แล้วก็นี่คือถั่วลิสงค่ะทุกคน พอดีว่าแช่น้ำเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะ เปลือกของถั่วลิสงออกนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นสองถั่วค่ะทุกคนสำหรับสูตรวันนี้ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะคะ เมื่อแกะเปลือกของถั่วลิสงออกแล้วเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถั่วแบบไม่มีเปลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทางถั่วมาปั่นกันค่ะทุกคน อัตราการใช้น้ำที่ใช้เนี่ยก็จะแล้วแต่เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบความเข้มข้นมาก ความเข้มข้นน้อย อ่า ส่วนเราก็จะใช้สำหรับที่แบบว่าสามารถปั่นได้ง่ายๆนะคะ คือความหนืดความความคล่องตัวของของเครื่องปั่นนะคะ ถ้าเราใส่น้ำน้อยก็จะหนืดหนืดข้นๆปั่นยากๆนิดนึง เราก็เติมน้ำ แล้วก็นำถั่วที่ปั่นแล้วเนี่ยมากรองนะคะ รอบแรกเนี่ยเราจะกรองกับกระชอนแบบนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวรอบสองเราค่อยไปกรองกับผ้าขาวบาง อันนี้เป็นถั่วลิสงค่ะ จะเห็นว่าสีของถั่วลิสงเนี่ยจะเป็นสีขาวนวลๆเลยค่ะทุกคน สีขาวข้นเหมือนสีนมสดเลยประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวรอบสองเราก็ค่อยไปไปกรองกับผ้าขาวบางอีกชั้นหนึ่ง เพราะว่าถ้ากรองกับกระชอนแบบนี้เนี่ย มันจะมีตะกอนของถั่วเล็ดลอดออกไปด้วย พอถ้าเราไปเวลาเราไปไปกวนหรือว่าไป ไปต้มกับน้ำเนี่ย มันจะทำให้แบบติดก้นหม้อทำให้ไหม้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ที่เราใช้เป็นสองถั่วเห็นบอกว่ามีบางสูตรที่เขาบอกว่าคือถ้าใช้แบบถั่วลิสงแล้วเนี่ยมันจะทำให้ คือกลิ่นของถั่วจะทำให้ให้ drop ลง คือความเหม็นเขียวของถั่วถั่วเหลืองอะค่ะ มันจะทำให้กลิ่นไม่ไม่เหม็นเขียวมากนะคะ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไงสำหรับกลิ่นที่ได้เนี่ยก็ไม่เขียวนะคะ แต่บังเอิญว่าพอดีว่าเป็นคนที่ชอบ กินน้ำเต้าหู้อยู่แล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะลองใส่กับผสมน้ำผึ้งใครที่ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ใครชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ ทุกคนเอาตามความถนัดเลยนะคะสำหรับรสชาติก็จะออกมันๆค่ะทุกคนมันกว่าปกตินิดนึง น่าจะเป็นความมันของถั่วลิสงนะคะ เพิ่มเติมเข้ามา กลิ่นก็ดีค่ะ ไม่เหม็นเขียวอะไรมากมายนะคะ ได้ค่ะใช้ได้ อร่อยค่ะทุกคนลองนะคะ สูตรนี้ บ๊ายบาย